สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับผู้ที่ชวนเพื่อนมาเรียนนวดไทยนะคะ เราจะให้ค่าชวนนะคะ คนละ ห้าร้อย บาทค่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ มาเรียนนวดไทยกับทางสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ ของเรานะคะ เรียนจบมีใบประกาศนียบัตรมอบให้นะคะ ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ คนที่เรียนจบนะคะ ก็เอาใบประกาศไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดนะคะ เพราะว่ากรมสนับสนุนและบริการสุขภาพรับรองหลักสูตรแล้วนะคะ ท่านสามารถที่จะนำใบประกาศไปเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพหรือเปิดร้านได้ทุกจังหวัดค่ะ ไปทำอยู่ที่บ้านนะคะ ไปเปิดร้านอยู่ตรงไหนจังหวัดไหนก็ได้หมดเลยค่ะ ไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยที่จังหวัดนั้นนะคะ หรือจะไปสมัครงานก็ได้ค่ะ สมัครงานที่ไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะ จะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรง โรงแรมนะคะ หรือไม่ก็เป็นร้านนวดทั่วไปนะคะ ก็สามารถที่จะเอาใบประกาศไปสมัครงานได้เหมือนกันนะคะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หก สาม แปด เก้า สาม ค่ะ อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด สี่ ห้า สอง เก้า ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ